มาแล้วมาแล้ว เพ้อระบอกเพ้อระบอกเพ้อระบอก เพ้อระบอกเพ้อระบอก จะอยู่กกได้เด้อแม่มันนะ กกไงนี่ละค่อยว่า ไล่มาได้นะ ไล่เหยื่อมาได้นี่
เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้หลูมัน
ตัวไหนเป็นไง
มันไหนบ่
ตัวนี้
โอ้ยแม่แม่แม่นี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 ่โอ้ปืนถื่นได้เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเขาเดี๋ยวมันเขาโอ้มันไหลมาทางใต้เนาะ
เดินตามหลูกมันมาได้
เออ โอ้มันเดียวปักได้ว่ะ
เออ ขึ้นให้
ก็ขึ้นได้ก็ขึ้น ต้องเอาเยื่อน้ำน้ำแบบนี้เดี๋ยวรอให้มันมีอารมณ์กัน ทางเพจกัน อืมมึงเอ้ย
เป็นไง
ไง สามโลกว่าสี่โลได้อยู่ เนี่ยโอ้ยเป็นฝูงโอ้ย
เรียน
เป็นฝูงเลยอะ พูดนะพูดนะพูด โอ้ยเป็นรอยนำมา พูดนะ โอ้โห เฮ้เด้
ดึงยา